สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาจ้ามื้อนี้แม่ม่านฉายเดี่ยวเด้อค่ะ พี่น้องจ้าเพจมิวสิกเพิ่นบ่มักกินเล็บมือนางกับหอยแครงนะพี่น้อง ก็เลยต้องจัดผู้เดียวนะคะมื้อนี้เป็นตำป่าเด้อค่ะ พี่น้องจ้าตำป่ารวมมิตรก็จะมีหอยแครงหอยแมลงภู่แล้วก็เล็บมือนางนะคะ แล้วก็ใส่สะตอใส่เส้นใส่หน่อไม้ต้มนะคะผักเครื่องเคียงกะบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องจ๋านิดๆหน่อยๆปนๆกันไปนะคะ พี่น้องมาเด้อจ้าเด้อมาแซ่บมานัวกับแม่ม่านค่ะน้ำลายแตกอืมนัวค่ะอืมแซ่บอืมอืมนี่อายเงียบเลยอืมหมาพี่น้องลูกสาวหยุดนะหยุดนะพูดหน่อยคำล่ามโดนไม้ยังไหมอืมแซ่บค่ะคุณนะอืมแซ่บอืมเนี่ยสะใจจ้ะอืมอยากกินแห้ง อยากตำเผ็ดกว่านี้อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่า ย้านลูกแสบท้อง ไปหาหมอ รอบแรกก็บ่มีเบาหวาน รอบสองก็บ่มีเบาหวานพี่น้อง แต่ว่าหล่ามักท้องอืดไหมค่ะ หมอก็เลยว่า คุณคุณแม่อย่าอย่ากินอิ่มทีเดียว ค่อยๆกิน แล้วก็อย่ากินนมก่อนนอนนะครับ อืม แซ่บ ตำด้วยน้ำปลาร้า ของอิหล่าพากินด้วยค่ะพี่น้องจ๋าสูตรแซ่บนัวมือใหม่ฝึกตำจบในขวดเดียวด้วยค่ะพี่น้องจ๋าโปรโมชั่นพิเศษนะคะพี่น้องจ๋าเหลือประมาณร้อยนิดๆชุดนะคะพี่น้องจ๋าซื้อสามขวดแถมหนึ่งขวดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินในราคาสองร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็เส้นข้าวปุ้นด้วยค่ะ เป็นขนมจีนแห้งแป้งสดของอิหล่าพากินด้วยค่ะพี่น้องจ๋านี่เด้อ ขนาดสองร้อยกรัมนะคะย้ำว่าสองร้อยกรัมเด้อพี่น้องเด้อโปรโมชั่นพิเศษนะคะอันนี้เหลือน่าจะเหลือบ่ฮอดยี่สิบกว่าชุดเด้อค่ะพี่น้อง สามห่อแถมหนึ่งห่อหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะพี่น้องจ๊ะเอาไปแบบเป็นเซตแบบนี้เลยค่ะ การันตีความแซ่บความนัวแล้วก็เส้นยาวเส้นดีน้ำดีนะคะ ขายดีค่ะพี่น้อง ลูกค้าประจำเพิ่นกะเขามาซื้อเรื่อยๆเพิ่นกะแนะนำบอกต่อนะคะกับขอบพระคุณมากๆด้วยค่ะเด้อ เพิ่นก็เหลือตัวแม่ม่านเนาะ อืม แม่ม่านทองไปแล้วก็ต้อง ขายของเฮ็ดคลิปคือเก่าพี่น้อง มันก็คืออาชีพเนาะค่ะ บ่เฮ็ดหลักก็บ่มีเงินเลี้ยงครอบครัว สองครอบครัวเลยนะคะเป็นครอบครัวใหญ่ ดูแลกันไป แซ่บนะคะ อืม อืม เพีย อืม แซ่บแซ่บ เล็บมือนางกะ นุ่มๆดีพี่น้องเด้งดึงๆ อืม พี่น้องว่า มันคือจะน้ำน้ำหนักจะว่าขึ้นหลายแท้อืม เจ็ดเดือนครึ่งแล้วน้ำหนักขึ้นมาสิบห้ากิโลนะคะ <laughs> สิบห้ากิโล เพิ่มขึ้นมาแบบสิบห้ากิโลพี่น้องขึ้นเมือง เสียลงได้บ่บุ อืม มะเขือเทศบ่อยเอามากินนะคะ ซดเอาค่อยแซ่บ อืมเส้นขนาดเส้นหน่อยๆดิเนี่ย อืม อืม อร่อย อืม อืม อร่อยมากเลยค่ะ แซ่บ มันบ่คาวปลาแดกเนาะพี่น้องก็เลยแซ่บได้นัวหอม ลูกดิ้นในท้องพี่น้องคือสิแซ่บสินัวคือแม่เนาะพี่น้องจ๋าเอา นะคะพี่น้องจ๋าตำง่ายๆนะคะพี่น้องจ๋าแค่มีปลาร้าที่อร่อยขนมจีนที่เส้นยาวเหนียวนุ่มนะคะพี่น้องจ๋าอุลัวเข้ากันตำป่านะคะอยากใส่หยังก็ใส่พี่น้องนะมันเป็นตำป่าตำมั่วซั่วบ้านเฮาเนี่ยค่ะพี่น้องจ๋าเอาสำหรับคลิปนี้แหละพากินไปแล้วสวัสดีจ้า